ฟาร์มแอนด์คาเฟ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นี่จะไม่เชื่อว่าเป็นมอม้าจริง อืม เปรี้ยวมาก โห จริงปะเนี่ย กินบ้าง เนี่ยเป็นการที่บอกว่าถึงเราจะกินผักเราก็อ้วนได้ เพราะฉะนั้นเรากินเนื้อไปค่ะ เพราะไงเราก็อ้วนเหมือนกันอยู่ดี สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ มอม้าฟาร์มแอนด์คาเฟ่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ นี่เดี๋ยวไม่เชื่อว่าเป็นมอม้าจริง ข้างในเขาจะมีคาเฟ่ใช่ไหมคะ ให้เราแบบเลือกซื้อเครื่องดื่มอาหารกันก่อน แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นฟาร์มเสียค่าเข้าถ้าผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทค่ะ ถ้าเด็กยี่สิบหรือสามสิบไม่แน่ใจเดี๋ยว insert ภาพให้ดูจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินดูฟาร์มกันจ้า นี่นะคะ เราสั่งอะไรมาบ้างคะ อันนี้คืออะไรคะ
เค้กโรลมะพร้าวอ่อนค่ะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้น้ำผึ้งมะนาวโซดา
แล้วก็
แล้วก็ลาเต้ปั่น
เอ่อชิมหน่อยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม
ไม่ขมค่ะใช้ได้
ชิม อันนี้คือ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งมะนาวเอ้ย ลืมถ่ายรูป อืม เปรี้ยวมาก
อืมเข้มข้นเลย
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากเข้มข้นเกิน
อันนี้คือเค้กโรลมะพร้าวนะ อร่อยแล้วมันก็หอมมะพร้าวแต่ว่า เนื้อมันแอบแน่นไปนิดนึง แต่ว่าอร่อยค่ะ ให้คุณนาริซ่าพาเที่ยวนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มม้า เราจะพามาดูน้องเป็ด น่ารักมากเลย นี่ เจ้าเป็ดอุ้ยน่ารักมากเลย กาบกาบ ไก่ เจ้าไก่ นี่นะเขาก็มีให้ขี่ม้าด้วยนะคะ ไอ้เต้าอ้วน ก็จะมีแพะพื้นเมืองที่อยู่ตรงนู้น มองเห็นไหมทุกคนน้องแบบรับ อืมข้างในนู่น น้องลาพักร้อนอยู่ ก็คืออุ้ย จริงๆคือบรรยากาศดีมากๆแต่ว่า บังเอิญว่าเมื่อวานฝนตก ฝนตกหนักมากก็เลยน้ำท่วมไปหนึ่งจุดเราก็เลยเดินเข้าไปไม่ถึงนะคะน้ำก็เลยท่วมไปหนึ่งแมช ฝนตกนะคะค่าอาหารแปดสิบบาทจริงๆก็คือจะเลือกได้แต่มีข้าวเปลือกด้วย อืมแต่ว่าเราขอเป็นแครอทหมดเลย แปดสิบบาทนะคะให้ได้ทั้งหมดเลย
ดูดังดูดังดูนางค่ะ นางก็อยากกินนะ เสอท้ายก็ได้ลงอ่ะ
ได้ยินได้ยินยำยำ
อันนี้คุณไมเคิลก็ชอบแครอทค่ะ
ให้น้องมั่งสิเดี๋ยว ให้แครอทไปแล้ว ให้ให้ตัวเล็กมาก ไอ้เจ้าหมู ทำไมโอ้ย ตีกันหนึ่ง เราดื้อ นี่นะคะเราซื้อมาอันนี้แปดสิบบาทแต่ว่าเราแวะให้น้องแพะตรงนู้นไปแล้ว เอาเอาเลี้ยงเพื่อนทำไมอ่ะ แบบนึง อะไรกันเด็นวะ น้ำลาย
น้ำลาย
น้ำลายหมู จริงปะเนี่ย
เอาให้มันเลย
ตัวนี้มันนักเลงเนี่ยไอตัวเนี้ยไม่ให้กินหรอก
เออ <laughs>
ฉันเกลียดเธอ เธอใจร้ายเธอไม่แบ่งเพื่อน ทำไม
ไอ้ตัวไหนอะ
เป็นการให้อาหารแบบเรียลไทม์ ใครอยากกินบ้าง มามามาโอ๊ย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 ติดกรงแล้วเงยหน้าขึ้นหน่อย
นี่ถ้ามันงับลวดขาดได้มันคงงับออกมาแล้วนะ
เงยหน้าขึ้นหน่อยนะจ๊ะคุณดีจะหมดแล้ว
อืมวันวันถ้าจะอ้วนดีว่ะ
อุ้ย ทำไมกินแครอทถึงอ้วนล่ะ เห็นไหมเนี่ย เป็นการที่บอกว่าถึงเราจะกินผักเราก็อ้วนได้ เพราะฉะนั้นเรากินเนื้อไปค่ะ เพราะไงเราก็อ้วนเหมือนกันอยู่ดี เมื่อกี้มันน้ำลายมันกระเด็นใส่ตาด้วยทุกคน
นี่
งงมาก
อื้อหือไอตัวนี้นี่มันร้ายว่ะ
เกี่ยวเกี่ยวกันหนึ่งทะเลาะกับหมูหนึ่ง งง ไหนถ่ายรูปด้วยกันหน่อย เราให้อาหารเธอตั้งเยอะมาถ่ายรูปกับเราหน่อย เจ๊กกู
เธอน่ะ ตัวไหนตัวเล็ก เอา
อะไรอ่ะ กินหมดแล้วก็ไป ดูสิ พอของเราหมดอ่ะ พอหมดแล้วน้องก็ไป โธ่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาทานอาหารที่ร้านบัญชัน ที่การเป็นร้านอาหารเกาหลี เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะคะ โอ้ มีโอเด้ง เฮ้ย เมนูเยอะ อุ้ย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 แม่มีจาจัง อยากกินจาจัง อยากกินจาจัง โห
เฮ้ยของอยู่ข้างนี้อ่ะ
เมนูเยอะมาก
ไหนจังไหน
นี่นี่มีหมูเส้นหมูสามชั้นย่าง อันนี้เขาย่างมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีแบบ โอ้เมนูเยอะมาก นี่นะคะ คืออาหารทั้งหมดที่เราสั่งมา เป็นโอเด้ง โอเด้งซอสเผ็ด ก็อันนี้เป็นเซตหมูสามชั้น เขาก็จะให้เครื่องเคียงมาอันนี้ แล้วก็มีซุปนะคะ ก็อันนี้เป็นจาจังมยอง หรือว่ามีดำ ก็อันนี้คิมบับค่ะ ก็อันนี้ซุปเต้าหู้อ่อน แล้วก็เครื่องเคียงจะให้มาสามอย่าง แต่เราไปทานกัน เราจะมาชิมอย่างแรกก็คือคิมบับ อืม สิ่งที่เราอยากทานมากที่สุดก็คือจาจังเมียนหรือจาจังมยอนนะคะ บะหมี่ดำ ที่กินแล้วก็จะเปื้อน มากมากมากจริง แต่เราต้องคลุกก่อน นี่นะคะบะหมี่ดำ อืม อร่อยอยู่ ถ้าคนชอบทานเผ็ดอาจจะไม่ชอบเพราะมันแอบเลี่ยนนิดนึง เราจะมาต่อกันที่
ที่มันเคยขาว
โอเด้งนะคะ โอเด้งเห็น
ไม่เอาหนูไม่
อ่ะเออ อืม อืมก็อร่อย รสแบบโคชูจังขึ้นเลยอ่ะซุปเปอร์ดีมาก อืม เราชมไม่หยุดปากเลยนี่เขาจ้างเรามารีวิวไหมนะคะ อุ้ย เอาเข้าไงให้หมด อืม
มันสวยอะ
ทั้งหมดนะคะก็คือเก้าร้อยแปดสิบหกบาท ร้านอยู่ตรง ตรงไหนนะคะ
ตรงเส้นทางโรบินสันค่ะ
ใช่เส้นที่
ถ้าไปอะไรนะเขาเรียกอะไรโรงเกลือ
เออ
โรงเกลือ
มาจากโรงเกลือจะไปโรบินสันการ
อยู่ฝั่ง
อยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะเป็นตึกแถว
ฝั่งโรบินสันค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้ก็คือใครมาการเราไม่รู้จะทานอะไรเราก็สามารถมาทาน
อาหารเกาหลี
อาหารเกาหลีได้ อ่ะวันนี้เราน่าจะจบ vlog กันไว้แค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ค่ะ